สำหรับคลิปนี้ผม พี่สิมารีวิวพี่น้องให้เบิ่งครับ ผักสวนครัวที่จ้าจะรุ่นกับยายเตือนปลูกไว้เนี่ยผมสะออนหลายครับนี่แถวนี้มันหยังนี่ครับนี่ ปลาตะไคร้เด้ครับ อันนี้เป็นละมุดครับ อันนี้เป็นข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ข่าตะไคร้สลับกันไปเลย ข้างล่างมีหอดกระชายเด้ครับนี่กระชาย ต้นละมุดก็เป็นแถวไว้ปลูกไว้ปะโถ แต่ละกอเห็นบ่ครับนี่ปลูกตอนที่ผมรีวิวให้เบิ่งถ้าพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ ช่วงนั้นแรงๆแห้งๆผมก็ ขุดหลุมแล้วก็ เอามาเงียงสองเงียงอันตะไคร้ไหมครับเราเอามาลงปลูกฝังไว้แล้วก็หดน้ำ นะครับ พร้อมๆกันกับปลูกละมุดไว้นี่แหละ พูดนะ ซัดขึ้นซัดขึ้น เบิ้งบาดนี่ผู้ลางคนเพิ่นสิเอาตะไคร้กอเดียวเด้ครับนี่ เพิ่นเอาออกจากต้นข้างต้นละมุดเพิ่นว่า นี่ เพิ่นกำลังเอาไปมันสิบ่ได้กินเป็นปีพุ่นตีกอเดียวนึง มึงดูป๊าด
แจกพี่แจกน้องนำ
ขาว จุนพูนไหม มึงดู มืดเอาไปแจกพี่แจกน้องบุญเขาซักพี่น้องผู้ใดว่ามีตะไคร้เด้อ บุญเขาซัก ผลหมากลากไม้บักซีดาบาดหันว่าบักซีดาข้างนี้ก่อน โบ้ยนี่สวนบักซีดาสวนบักน้อยนาที่ปลูกให้เห็นเห็นจ๊ะจ๊ะนั่นละ นี่ โอ้ยแม่เหยียบกระเจียวเพิ่น เนี่ยถือกดาซะเนาะนี่ บัก ฝรั่งสีดาเป็นหน่วย แล้วครับเป็นจะได้ใส่ข้าวสากว่าถ้าว่าร้อยไปกินแน่ก็มีแล้วพุ่นหน่วยสุกก็มี บักสีดาครับพุ่น พุ่น เห็นบ่นั่นพุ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 ่น ฝรั่งกิมจูครับโอ้ยพุ่นทางล่างพุ่นก็เป็นบักกระเจียว มาตัดหญ้าให้พร้อมสะอาดสะอ้านจักหน่อย พุ่นน่ะ ฝรั่งกิมจูไรเมล็ดเด้ครับพุ่น ข้างพุ่นเป็นป้ากล้วยกล้วยหอมทองแน่ น้อยนาอ้อมไว้ นะครับอ้อยนาอ้อมอ้อมมันรั่วลักแดนไว้พุ่น ข้างนี้ก็จะเป็นกระท้อน อันกระท้อนครับนี่แต่ว่าผมบ่ได้กินเลยปีนี้มันโลนเมิดเพราะว่าหยัง สนั่นปั้นพื้นหนอน บ่ได้ห่อครับพุ่นกล้วยใส่งานก่อไผ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาปาด หักเอาหักเอาเงาเดียวนี่ก็สีเลี้ยวง่ายบ่พุ่นนะ
ใส่แล้วแล้ว
หักโป๊ะหักโป๊ะไป
มันกรอบกรอบ
พุ่นนะ ขาวๆซะแล้วเขาพันหยังเจ้าเอิ้น
เกษตร
พันเกษตรว่าซั่นตะไคร้พันเกษตรว่านะ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปปลูก
เนี่ยปีนี้อันโอ้มื้อนี้เที่ยงเพิ่นว่าเพิ่นสิต้มปลาตัว คาอ่อนก็งามงามพี่น้องสะอ่อนหลายอันขอโทษพี่น้องผู้เพิ่นไปขายตลาดนัดเด้อบ่ได้อุดหนุน พออยู่สวนก็มี ซอยซื้อค่าเนี่ยคอยคือตะไคร้เนี่ยพะนะ โอ้ยอย่าวางซั่นจังซี่เถอะเนาะคุณยายครับอยู่สวนก็เบิดครับ ที่ผมกำลังสิตัดหญ้าหม่องนี้เด้ครับบอกให้พี่น้องมาเอาหญ้าไปงัวก็บ่มา ก็เลยพักๆชะลอไปก่อนตัดเอาแตะหม่องนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี่แหละครับมาเบิงสวนบรรยากาศกับฝนตกลิ้นปล่อยๆจักน้อยมาเอาตะไคร้ไปใส่ ต้มปลาครับผม